เบิ่งเด้อสิถ่ายคลิปเด้อ
มาม่าเด้บ่แม่น้อย มาม่า
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เฮากะ
มาม่าเด้แม่น้อย แม่น้อย
สิพาทุกคนมากินตำข้าวปุ้นเนาะ
เขาบอกไปเบิ่งกันตอนอากำลังเสร็จ
ตำข้าวปุ้นนี่คือใส่ทุกอย่างเนาะมีปลาหมึกแล้วก็มีตีนไก่เลยท่านผู้ชม อันนี้คือเจ้าของตำข้าวปุ้น <laughs> อันนี้คือ
เจ๊ใหญ่ใจดี
อันนี้ อันนี้คือสมาชิกทั้งหลายเลย สมาชิกกำลังสิกิน
เจ๊ใหญ่ใจดีคนเห็ด
บ่สิออกแล้วบ่
อร่อยอร่อย
ปลาโต๊ะข้าวปุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อู้ตุลาจะเห็ดยัง
รสชาติอยู่ที่ เบิ่งขอชิม
โชคขี้เพชร
บ่เผ็ด
พอดีแซ่บ
ก่อนแม่ยายเตี้ย
อ๋อโต๊ะแซ่บ
พี่ให้มาขึ้นพี่จ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
เจ๊ใหญ่ใจดีคนเห็ดอร่อยอร่อย มาแน่พระคุณคุณมาคุณมา
อันนี้เนาะเจนี่
มา
อันนี้คือหน้าจาหน้าตาเจนี่ใครรับสมัครก็ไปตำมาหงขายเอาไปโลด <laughs> เสียเสีย
โอ้ยนะจ๊ะครับ แซ่บแซ่บแซ่บนะ เฮ็ดเป็นวัตถุอย่าง
เออยกเว้นบ่เป็นอยู่อย่างเดียว
ยังค่ะ แซ่บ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 
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันถือแก้วเพชรบ่
ยังดอกเห็ดยัง
อืมโตะ
มันถือตัวอะไรวะ
มีปลาหมึกมีตีนไก่เนาะ
นี่มันมีนะนะ
อืมอืม
พักอันนั้นนะ
อืมโตะ
ได้ออกไว้หัวขาด
พักนางเลอะ
ผักนางเลิศเออแม่นความแล้ว
เออ เออได้ทงตัวนั้นได้แหงบ่ได้เอาบอก
เอากลัวชูบุกินพระอีเลอเอิด
อืมโตะ
อุ้ยนั่นแหละของแซ่บกินได้ตอนนี้ ขึ้นมาพระคุณขึ้นมา
สมาชิกทั้งหลายแหล่เนาะพ่อแม่พี่น้องอืมโตะ
มีแต่แต่มหาเหล็กทั้งหลาย
มาเหล็กอันนี้คือ
ยายนั่น ยายนั่นเพิ่นอยากเล่มนะยายนั่นนะ
อืม
มาคงเล่ม
เรื่องเผ็ด
โอ้ยมื้อนั้นเฮ็ดกิน
บ่ได้เพชรพระคุณ
กินได้
บ่เพชรมันนี่
บ่ได้เพชรปานใด
รับประกัน
หาประกันว่าบ่เผ็ด
มันหลายเกินมันก็บ่เลยบ่เพชร
กินไหมล่ะ
บริเพศมันได้ได้ใช่เรียกเบิ่งยังว่า
บ่เพชร
เอาเอาบวงชูบวงตีกันละพวกกับเมียตีกันบวงละชู บวงกับเมีย
อ้าย
กินน้ำกันลูกกินน้ำกันตัวตัวทำมาทำมาก่อน
ตุลามาหาแม่ตุลา
อ้าวคนห้า
ตายแล้
นั่นก็ดี
วจะแม่นอย่างไร
มันบ่อยากยา
เรือเอาจานไม่เลยนะเฮ้ย
มาแบ่งให้เขาแบ่งกัน
ผัวกับเมียนี่ผัวกับเมียนี่บ่
อาจารย์มาเนี่ย ผัวกับเมียเขาตีกันแหละ
บ่ถึงชะตากัน
อย่าปากกันจริงเด้อสิถ่ายภาพโทษอีกกันนั่น
เออ
อันนั้นก็ กินง่ายกิน อันนี้คือทะเมเนาะอืมต่อ
หนักเขา จานจาน
มาแบ่งกับปุ้นหน่อยนิดหน่อยผัวเมียเขานี่
มันบ่ได้คือตอนเท้ากินได้บ่
กินไหมคะกิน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 
อันนี้นะกินแต่นะ
ยายเบิ่ง
กินได้บ่ล่ะ
กินตอนมันบ่ได้บ่
กินได้บ่
น่าน่ากินตีนน่ะนะ
อืม
เจ้าเคยกินบ่ตีน
กินไก่ปลาหมึกเอ้า
อืมอืม ไหนเอาเหลืองมาเขา
เอาหยัง
นั่นปลาหมึก
เออ
โอ้ไปเกี่ยวเขาไปเกี่ยวเขามัดเขาบ่ล่ะนี่
อืม
ยังไม่เละบ่
จะได้ทำเมื่อก็นี่บ่หิวแล้ว
ผักสลัด
คือว่าเราผล
ใจจะสะบ่นะตุลา
ตุลา
เอา
ไปอุ้มลูกมาทางพี่เพิ่น
ป้าไปหาแม่จะมา ป้า
ตุลาเอ้ย
มาแบ่งกระปุ้นใส่กันด้วยก่อน
แบ่งผักปุ้นมาให้มันทางนี้อ่าจะเต็มพัดเต็มแกง
เอาไปไปหาพ่อจะปะ หาพ่อจะ
เอาเอาเอา
เอามามาพี่มาพี่ลูกมาพี่
อ่ะนั่งมาก่อนอ่ะ
เอาจะกินตัวนี้อ่ะ
โอ้ยหายังมาพูดให้ก็อันคน
บ่ให้มันกินลูก
ได้มันเก็บกินขี้ดินนะโว้ย
โอ้ย
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อมาทุกคนมาเด้อ
เอาเอาน้องเมื่อยทำมันเจ็บ
เอาจะพาที่ก่อนนะ
บ่ต้องใส่มันเปื้อนเฮ้ย
มันอันนี้ก็ขี้ดินมันก็เจ็บเก็บกินนะโว้ยว่า
เอาเก็บไปแล้วมัน
เก็บแล้วนะหินะอีดาว
สะอาดเลยเนาะลูกเจ้า
เอา
จ้าแต่พวกพวน
อืม
จัดไป
มันเนี่ย
สวากินได้เนาะสวา
กิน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 
จัดจัดจัด
เอาไปบ่มากินน้ำบ่อน
อ๋อใช้ประตู
ซุนอันส
เนี่ยเห็นคือ
นี่
นุกไปใส่
มือบอก
เอาบ่วางโทรมาให้ไปแล้ว
โอ้ย
เอามันไปใส่
เราว่าจะมากิน
ไม่ยากก็ตาม
อีน่าไปแล้ว นก
ไปทางไห้มื้อนี้นะ
มาเลยมาเร็วมาเร็ว
เนี่ยเห็นว่าจะมากินนำ
เฮาก็สิได้ไปแล้วกินแล้วก็ได้
อืม
หนักนี่ตอนนี้อ่ะ
ตั้งแต่มาลูกอ่อนตอนเช้า
กินบ่
กินแบบ
กินบ่ได้อีก
มันเพิ่นว่าป่ามาแหละ
ให้กินก็ได้
กินได้ หน่อยอันนี้แล้ว
ที่ว่าเคยกิน
เอาปลาหมึกให้กินมันบ่กิน
ไผอีว่าบ่
เราจะกินแล้ว
ไปยังก็บ่กิน แล้วปลาหมึกให้กินผมเกลียดอีก
ย่านเผ็ด
กินบ่แถตีนนี่ กินนะแม่แหนโดนนี่
ตีนไก่พ่อแม่พี่น้องตีนไก่
มาเด้อเฮ้ยเด่น แซ่บแซ่บแซ่บเวอร์เลย ฝีมือข้าพเจ้าเองเป็นคนตำ
เดี๋ยวทายมานี่นะ น่า
เห็นว่าหล่อก็ได้ให้ออกกล้องก็คนหล่อน่ะ
อย่าเบิ่งหน้าคนตำ นี่นี่นี่แหละนะคนตำ
วันนี้เป็นโลกโซเชียล
เมื่อน่ะเป้
ไม่อยากเล่นโลกโซเชียล
แซ่บแซ่บ
อืม
เขียวมันสิหล่นบ่ลงจุด
ตำเองกินเองนักเลงพอเขาว่าเนาะ โอ้โหหนู เห็นมันต้นหัวก่อน
กินปลาหมึกดีกว่า
สิตำขายกับ ร้านบ่มีเนาะ
สิเปิดห้างขายเกลือนะ
อืม เปิดร้านขายตำ
บ่ได้บ่ได้
คันมักกินตำน่ะเปิดร้านขายได้โลด
อยากเอามาโลด กำลังกิน โอ้ยบ่เผ็ด พอดีถือถือถือใจกับ
นักดื่มค่ะ
ไม่ดีนะ
อืม
ไปซื้อเล็ก
อืม
มาเด้อจันมาเด้อแซ่บแซ่บมึง
มีคนเอาโลกให้
มึงเบิ่งในกูตำอ่ะ ลงทุนไปซื้อ เครื่องมาใส่
ใช้หลวง
บวก
อ๋อ
โอ้โห
เบิ่งเบิ่งจะ
นั่นน่ะเอา เลิศสุด
โชว์เรียบร้อย
กูก็เมีย
โอ้ย
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
เตี้ยบ่ได้นวดประเดก
เจ้านะบ่นัวปลาแดกบ่
กูกินเค็ม
เฮาน่ะกินเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานจริง
เออเฮามักรสนี้
อ่าพอดีเนาะเนาะ
เฮามักรสนี้นะคะ
มันเป็นได้เท่อยู่ข้างไปเลย
เจ๊ดอกน่ะเข้มนำเว้นบ่เพิ่นตำอยู่นั่นน่ะ
เผ็ดเปรี้ยวหวานสามรส กูเสือพี่มือ
หืม
อาจารย์
กินเลย
นะแม่บักเดือน
มึงอย่าอัน
พระคุณ
อย่าถ่ายมานั่นจะบุ
เอติง
บ่อยากเข้า
จะมา
แม่
โซเชียล
เลี้ยงเบียร์ซื่อๆ
บักบี มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตีนกะมี
มันมามาบ่บุญเดือนหก
จันมึงมามาบ่บุญเดือนหกนี่มานะแม่
นายเพชรบ่
แล้วก็อืมไปแล้ว
กักโตบ่เทิงได้น่ะ
บ่เฮิงบ่
ตัวกูก็มาหอดละ
เพิ่งยังไปมื้อ
มาเลี้ยงเบียร์กูเนี่ยจะว่ามีแฮง
ทิศเดียว
โอ้ย
จักมื้ออันบ่เฮิง
ไปมื้อ
เจ็ดมื้อ
ไปมื้อไปมื้อ
ทุกวันแห้งก็จะว่าจะเป็นเดือนถึงได้มาหอ จนลูกมันเจียวค่าจูน
ช่วงนั้นช่วงเขาติดโควิด
อืม
นะก็บ่แน่มาหรอกนี่
อืม
รอบนี้อาจจะ
ตัวเขาติด
มันมีคนจีนมามันก็หึง
ช่วงเอาเรื่องมานะมันหากระเพิ่มเพิกแน่เนาะ
อืม ดีแล้วพออีลุงมาก่อนตะกี้เพิ่นว่าหลังสงกรานต์
อย่าร้ายอะไร
มันจากลายเลย
อืม
ไม่เป็นกินนะลูก ไหนเราเรื่องเห็ด
แล้วลูกตอนบะหมึก ไอ้อีน้อยๆนั้นบุกิน
อืม
กินเลย
มาเด้อเพลงเสีย
ทำนี่แหละพอดีบ่เผ็ด
เอายาแล้วพระคุณยาแล้วแล้วแล้ว
เอาเผ็ดใหญ่กินบ่ได้ดอก
สร้างเป็น ตีนไก่สิเบิดบ่มัน เบิดคือเก่าต้นแขนนี่
พอแล้วก็ จะไปกินได้
ยังล่ะถ่ายกันลง YouTube บอก
อืม
ยิ้มงามๆเด้อลูกเอ้ย
แล้วไม่ได้เห็น
กินโชว์กินโชว์
อืมพอแล้วเลยค่ะ
หน้าหน้าโบราณก็ไปถ่ายลงบ่
อืมพอมาพี่น้อง
เสียของบ่
อืม
โย่
เอาข้างนอกเลยว่าเหรอ
บอกให้มันกินนั่นปลาหมึกก็มีเนาะ
กินหน่อยๆมันมันกินบ่เป็นว่ามันบ่หรือมันบ่เคยกินแล้วมันบ่กิน
สงกรานต์สิ
มันย่านเพชร
มึงสิรับอันมึงสิรับซื้อบ่อันนั้นวุ้นเส้นมาให้อันแม่ครัวนี่อัน
ซื้อหยังอะ
ร้านขี้เหล็กกูสิซื้อดอกเบียร์ เนาะลุงเนาะ
ปล่อยมันปล่อยมัน
ซื้อหยังวุ้นเส้นน่ะ
มาส่งมัน
เอามาเฮ็ดยำ
เออ
มาเลย
สิเอาตีนหรือเสียน
บ่ตีนนะบ่มัก <laughs> ตีนธรรมดาน่ะกินอยู่ตีนคนบ่กินเลย
หมอตีนกะอัน อันแล้ว
ปล่อยมันนะปล่อยมัน
อ่าก็
กูสิซื้อเบียร์มึงก็ซื้อกับ
อืม
หืม
ร้านขี้เมียง
จากละ
นั่ง
จะกินเมียงหยังเด้
นั่งกันเลยข้างกุ้ง
ขี้เมียงโตไม้
ไปมานั่งก่อนนะ
ไปนั่งลงลูกกันลูก
ฮะ ไปพลอยร่างเหรอวะ
เจวาบ่รอดเฮ้ยเจวา
มีลุงมันเคยถือเลขได้อันสงกรานต์
เกลือมาแก้ปะ
เห็นปีนั้น
มื้อนี้เลขหยังมื้อนี้น่ะ
บ่มีดอกลาวเนาะ
ปีนั้นถือเลขหกแสนเนาะเลขเสือ
อืม
อืมวันนี้วันนี้อย่าเอาได้หกแสนเอา
พวก
กินนะสั่น
ละโลดเด้อ
มากินมื้อสุดท้ายเนาะ
จ้ะ
ถ้าติงได้พันคืนเนี่ยหนู
พันยังละ
คันนี้รถคันนี้ล่ะจอดอยู่หน้าเฮือนเบิดคืนจนเช้าจนเห็นอยู่
แล้วกันนะรถจ้ะนะ
อืม
ดอก
ทะเบียนยัง
เลขรถเจ็ดเจ็ดเลขดินบ่
แท้เถื่อเนี่ย เอาเอา
กับเลขหยังวะ
มันนี่วันจันทร์มีอาจารย์เบิร์ด
เจ็ดเจ็ดกับศูนย์หนึ่ง
อืม
มีอาจารย์เบิร์ดมาว่าจะกินบอนี่นั่นนี่แม่จูไหมอ่ะ
วันจันทร์จะบอกมันนี่
เออวันวันอาทิตย์
มี แม่เอมันก็สิกินคือกันแหละ
งานมันแหละแล้วลูกเนาะ
หลายคนเว้ากัน
วันนั้นแบบเพิ่นเว้ากันหัวงัวเพิ่นว่า
มาเด้อมาเด้อ
บ่กินมื้ออยากกินยำให้แม่ลุงเฮ็ดยำเราก็ซื้อ
เอาเด้อ
อืม
ลูกชิ้นมาใส่ซื้อหมูยอมาใส่เนาะ
อืมแม่นอยู่
แซ่บ
มากินกับมัน
ตุลาตุลา ตุลากินปลาหมึกเด้อ
พี่อ้ายมึงกินได้ก็ใจใหญ่แล้วมันกูยันบอกว่า กูว่าจะเอาเป็ดใหญ่
เด้อ
ว่าจะเอาเป็ดใหญ่จันใหญ่จันมันเอาไปขายวัน
เออ
ตัวใดวะ
คนนายขายไปติดโลโลหนึ่งเช้าหา
เป็นน้อยๆนะแล้วขายเลย
หมอรุ่นใหญ่ในเด้ตัวมันอยู่ในของ
ตัวใหญ่ๆนะบ่ แล้วได้จะ
ไม่ได้รับเอาไปขายบ่เลย
เอา
ไอ้
วันใหญ่จัน
แม่ทัดจัน ตัวใหญ่ได้แม่เป็ดใหญ่แล้วน่ะ
ก็เลยว่าสิให้แม่ลุงเฮ็ดยามบัด
เขาตัวตัวสองโล
เป็นบอก
เป็นหน่อยนะ
ได้ได้เพชรบอก
มาหาโลห้าสิบ
มันจะเป็นผู
มาย่าง
เนาะ อย่างคืออยู่
ยั่วยั่วจ้า แซ่บเวอร์
มีลุงทางให้มาเมื่อยไปกินเบียร์วิ่นลุมจริง
เอาอยู่ว่าน้ำมันน่ะกินเอ็มด้วยยังบ่เดินมันน่ะ
อู้เอ็มร้อยบีบหัวใจกู
อืม
กูไปกินแบบ ไปกินบาทเดียวโพดนะบติ
ดูไปเดียว
บ่ยามแมลงจังมีแห้งเนาะล่ะ
อืมเด็ดๆกินบ่ได้เด้ ยังกระซัง กินได้จะจำแข็งอื้อลูกเจ้าเห็นหยังก็ดอก
มันคือเฮ็ดเป็นตาหน่ายแต่ลุง
น่าจะรู้ละ
<laughs>